หลังจากนั้นทุกอย่างได้เปลี่ยนไป ผมยังคงสงสัยอยู่ว่า วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอนั่งอยู่คนเดียวเฉยๆเป็นวันๆ เธอนั่งอยู่อย่างนั้น นั่งอยู่ทั้งวันโดยไม่ลุกไปไหน เธอนั่งจ้องรูปลูกของเราอยู่ได้ทั้งวัน ปากก็บอกแต่ว่าอยากจะคุยกับลูก และยังบอกด้วยว่าลูกต้องการเธอ พอพูดอย่างนั้นจบ จากนั้นเธอก็ จะเริ่มร้องไห้ วันหนึ่งขณะที่เธออยู่ที่ระเบียง สุดา
คุณผู้ชาย
ฮะ ไปไหนไปสุดา
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
ฮะ
คุณไม่ควรเข้าใกล้ฉันมากกว่านี้นะ
ผมเป็นสามีคุณนะ
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะบอกภรรยาคุณฉันจะไม่ทนเรื่องแบบนี้เป็นอันขาดออกไปนะ
นี่เดี๋ยวสุดา
ออกไป ออกไป ฉันจะบอกภรรยาคุณให้หมดเลยฉันจะบอกทุกคนฉันจะไปแจ้งความด้วย
เดี๋ยวสุดา
ฉันจะไม่ทำงานที่นี่อีกแล้ว
นี่สุดา สุดา ฮะ สุดา สุดา สุดานี่สุดา สุดาคุณเป็นอะไรไปอ่ะ ลืมตาสิสุดา สุดา สุดา
แม่บ้านของเราไปไหนเนี่ย ทำไมถึงไม่มาทำงาน
นี่คุณไม่รู้เหรอครับ
เรื่องอะไร
เธอตายไปแล้วครับ
อะไรนะ เธอตายยังไงอะ
เธอถูกรถไฟชนตอนที่ข้ามรางรถไฟนะครับผมจะหาแม่บ้านคนใหม่ให้คุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า แม่บ้านของเราเพิ่งเสียชีวิตแต่สุดาเน่ะ กลับพูดเหมือนกับเป็นเธอ ผมคิดไปว่าสุดาช็อกกับการตายของแม่บ้าน เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเน่ะมันดูประหลาดมาก ผมไม่รู้เลยว่า นั่นเป็นเพียงการเริ่มต้น คุณไปก่อนเถอะเดี๋ยวผมตามไป
ได้ค่ะ
ขออีกถ้วยหนึ่งนะครับ
กล้าดียังไง คิดจะมาแย่งที่ทำมาหากินของฉัน นี่มันถิ่นฉันไปให้พ้น คุณคะ วันนี้คุณไม่อยากไปกับฉันอย่างนั้นเหรอ ไปกันเถอะค่ะ ไปสนุกด้วยกันนะคะ
ฮะ
ทำไมคะ คุณลืมฉันแล้วเหรอ ไหนคุณเคยบอกว่า คุณชอบฉันยังไงล่ะพวกเราไปกันเถอะรีบพาฉันไปเร็ว
อะไรของเธอเนี่ยอยู่ๆก็มาแย่งลูกค้าของฉันทำไมเนี่ยฮะ
หุบปากนะเธอต่างหากมาแย่งลูกค้าฉันไปให้พ้นเดี๋ยวนี้เลยนะอย่ามายุ่งกับที่ทำมา
ไม่เธอนั่นแหละแย่งฉัน
สุดา
หากินของฉันอยากโดนตบนักใช่
นี่
นี่สุดา
ไหมฮะ
อยากใช่ไหม
ฉันจะตบสั่งสอนเธอให้ได้
สุดาคุณทำอะไร
นี่
สำนึก
อ่ะฮะ
คนนี้ดิเดี๋ยวเหอะ
เลย ฉันจะตบเธอ
คุณทำอะไรของคุณ
ทำไมคุณต้องโกรธฉันด้วย อยากเป็นลูกค้าใหม่ฉันใช่ไหมล่ะมาสิ ฉันจะให้ส่วนลดพิเศษกับคุณเลยแต่เดี๋ยวก่อน อย่าหวังว่าฉันจะไปฟรีๆนางผู้หญิงคนนี้ คิดจะแย่งที่ทำมาหากินฉันอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่
มานี่ มานี่สิ นี่มันอะไรกันสุดา
อย่ามาบังคับฉันนะ
มา
บอกให้ปล่อยฉันยังไงล่ะฉันไม่ไปกับคุณหรอกนะปล่อยฉัน
นี่ เดี๋ยวสุดา
อ๋อพระเป็นเจ้า
โถ
มีแต่เลือดเต็มไปหมด
สุดา
ฉันว่าเธอ
เลยพาฉันไปโรงพยาบาลที
คงจะบ้าไปแล้วมั้ง
นี่สุดา
ช่วยฉันด้วย
ผู้หญิง
มากับผมนะ
ช่วยฉันด้วย
คนนี้แย่มากเลยนะรู้ไหม
ตอนนี้คุณควรหยุดได้แล้ว
ได้โปรดช่วยฉันด้วยได้
สุดา
เสียสติ
โปรดช่วยฉันด้วยเถอะ
เดี๋ยว
ไปแล้ว
ช่วยฉันด้วยฉันถูกฆ่าและฝังเอาไว้ยกโทษให้ฉันด้วยนะอย่าทำอะไรฉันเลยฉันเป็นลูกคนเดียวฉันตายแน่เลยถ้าไม่มีใครช่วยฉันนะอย่าทำอะไรฉันเลยนะขอร้องอย่าทำอะไรฉันเลย
นี่สุดาเดี๋ยวสุดา สุดาคุณสงบสติอารมณ์ได้แล้ว
อย่าทำอะไรฉันเลยนะขอร้องนะ
ควบคุมตัวเองหน่อยสุดาตั้งสติ สุดาตั้งสติหน่อย ตั้งสตินะ
เกิดอะไรขึ้นนิติน
สุดา
นิติน
สุดา
นิติน
สุดา สุดา เราไปหาหมอเวชกรรมทั่วไป พวกเขาให้ยาระงับประสาทกับสุดาแต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ดังนั้นเราจึงมาหาคุณ พร้อมกับความหวัง
หมอคงจะไม่รับปากอะไรคุณทั้งนั้น ถ้ายังไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไรกันแน่แต่ว่า อาการของเธอรุนแรงมาก มันเป็นอาการของโรค MPD หมายถึงการที่คนคนหนึ่งมีหลายบุคลิก ซึ่งหมายความว่าผู้ป่วยมีมากกว่า2บุคลิกในตัวของเขาเอง เท่าที่หมอเห็น สุดามีบุคลิก มากกว่า2บุคลิกในตัวเธอ บุคลิกที่แท้จริงคือเป็นภรรยาของคุณ ต่อด้วยผู้ชายที่มาจากโกวันดี้เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงที่ฆ่าตัวตาย ผู้หญิงที่กลัวไฟไหม้ และบุคลิกอื่นเธอมีบุคลิกอื่นอีกมากมายเลยฉันไม่เคยเจอคนไข้แบบนี้มาก่อนเลยนะ นี่เป็นเรื่องที่อันตรายมาก บุคลิกอื่นๆเหล่านั้นอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวสุดาเอง รวมถึงเป็นอันตรายต่อคนอื่น ไม่ใช่แค่สุดาเท่านั้นเธอยังเป็นอันตรายต่อคนอื่นๆรอบตัวเธออีกด้วย หมอไม่เคยเห็นคนไข้โรค MPD ที่อาการรุนแรงขนาดนี้มาก่อนเลย
ถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงครับหมอ เราจะทำยังไงดี
ช็อกเธอละพี่ หมอจะช็อตไฟฟ้าให้กับสุดา
เมื่อเวลาผ่านไป เราจะเริ่มทำการรักษา ด้วยวิธี shock therapy แต่ปัญหาก็คือ มาทูเกิดรู้เรื่องเข้าว่าเราจะใช้วิธีนั้นและเธอได้มาที่นี่
อย่าใช้วิธี shock therapy กับสุดาเธอไม่ได้เป็นโรคจิต เธอคิดถูกแล้ว ปัญหาของเธอที่มีอยู่มันเป็นเรื่องอื่น
ปัญหาอะไรคุณต้องรับผิดชอบคุณบอกเธอว่าเธอสามารถที่จะคุยกับลูกของเธอได้เธอถึงเป็นแบบนี้ยังไงล่ะคุณต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ คุณจะรับผิดชอบยังไง
คุณพูดถูกแล้ว คุณบอกให้ฉันหยุดแล้วฉันก็หยุดฉันกลับออกมาจากบ้านคุณแต่สุดาไปหาฉันถึงที่บ้านเธอบอกว่าเธออยากจะคุยกับลูกของเธอ ฉันปฏิเสธที่จะช่วยเธอแต่ว่าเธอไม่ยอมดังนั้นเราจึงได้ทำการติดต่อลูกของเธอ แต่วันนั้น มีสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น เราขอเรียกลูกชายของสุดา โซนู จงมาหาเรา สุดากำลังเรียกหนู แม่ของหนูเรียกหนูอยู่ มาสิ มาหาสุดา แม่ของหนูกำลังเรียกหนูอยู่โซนูมาสิมาหาแม่ของหนูมาโซนูมาหาแม่ของหนูโซนู มาหาแม่ของหนูเร็วเข้ามาปรากฏตัวต่อหน้าเรา มาโซนูมาปรากฏตัวต่อหน้าเรา มาปรากฏตัวต่อหน้าเราโซนูออกมาสิออกมา สุดา ตั้งสติหน่อยสุดา สุดา เป็นอะไรไปเกิดอะไรขึ้นสุดาสุดา ฉันรู้สึกว่าวิญญาณของลูกชายสุดาได้มาถึงแล้วและเขาเข้าสิงร่างของเธอรวมไปถึงควบคุมร่างของเธอด้วย
มาทูที่รัก
ฮะ สุดา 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 คุณกำลังจะทำอะไรของคุณ
มาทู มานี่สิ มาหาฉันมาทู
คุณเป็นอะไรไปสุดา ตั้งสติหน่อย
ไม่ต้องกลัวนะมาทู ผมเอง สามีของคุณไง คุณจำไม่ได้หรือว่าผมเคยเรียกคุณว่า มาทูที่รัก คุณยังเป็นมาทูที่รักของผมใช่ไหม ไม่ต้องกลัวผมนะมาทู มาทู ผมอยากจะบอกคุณว่า ผมยังอยู่ข้างๆคุณเสมอนะ ผมไม่เคยทิ้งคุณไว้คนเดียวเลยมาทู รู้ไหม ผมกลัวว่าคุณจะเหงา ผม จึงอยู่กับคุณเสมอนะ ผมกำลังรอคุณอยู่มาทู มาหาผมสิ เราจะได้อยู่ร่วมกันอีกครั้ง มาทูที่รักของผม
ร่างของสุดาเป็นสื่อกลางชั้นดีสำหรับเหล่าวิญญาณ สุดาได้ทำการเปิดประตูให้วิญญาณเข้าสิงร่างของเธอ ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อเธอพยายามที่จะติดต่อกับลูกชายของเธอนะคะ ประตูที่อยู่ภายในตัวเธอถูกเปิดออก ถึงแม้ว่าวิญญาณของลูกชายของคุณจะได้กลับออกไปแล้ว แต่ว่าประตูนั้น ในร่างของสุดาก็ยังคงเปิดอยู่ดังนั้น ไม่ว่าวิญญาณใครก็สามารถเข้าสิงร่างของเธอได้ฉันกลัวว่าวิญญาณบางตนจะทำร้ายร่างของเธอดังนั้นฉันคิดว่าเราควรจะไป อาสมแห่งหนึ่งที่มีชื่อมากในรัฐเกรละเพื่อรักษาอาการของเธอให้หายขาด ประตูที่เปิดทิ้งเอาไว้ในตัวของสุดาจะได้ถูกปิดเราจะต้องปิดประตูนั้นนะ
หยุดพูดเรื่องไร้สาระสักทีเถอะค่ะ นี่เป็นอาการของคนเป็นโรคหลายบุคลิกนะคะ หมอยอมรับว่าเธออาการหนักมากแต่ว่าทางการแพทย์สามารถรักษาให้หายได้อาการแบบนี้มีการรักษาอยู่ทั่วโลกเลยนะคะคุณหยุดทำให้คนกลัวด้วยการพูดถึงวิญญาณได้แล้วได้โปรดกลับไปซะ
นี่คุณเชื่อฉันเถอะค่ะนิตินทำไมคุณถึงไม่เข้าใจคุณก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าสุดาต้องเจอกับอะไรบ้าง ได้โปรดเชื่อฉันเถอะนั่นเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้สุดาหายขาด
มาทุได้โปรดกลับไปเถอะ รู้ไหมการพูดไร้สาระของคุณเนี่ยจะยิ่งทำให้อาการของสุดาแย่ลง
นิตินได้โปรดเข้าใจฉันด้วยเถอะค่ะคุณรู้ดีนี่ว่าเธอผ่านอะไรมาบ้างนะขอร้องล่ะฉัน
เจ้าหน้าที่ พาตัวเธอออกไปทีนะ
มาทุได้โปรดกลับไปซะคุณรบกวนเรามากพอแล้วกลับไป
พูดจริงๆนะคะ
คุณครับออกไปเถอะนะครับ
คือนิติน นิตินโปรดเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดด้วยเถอะที่ฉันพูดเป็นความจริงนะลองคิดดูให้ดี
ได้โปรดไปเถอะครับ มาเถอะครับ
นี่คุณจะพาสุดาไปไหนนิตินได้โปรดเชื่อฉันเถอะค่ะคุณจะรักษาสุดาด้วยวิธีนี้ไม่ได้นะนิตินสุดาไม่ได้ป่วยร่างกายของเธอไม่ได้เป็นอะไรเลยสุดา
รีบเข็นเธอไปเร็วเร็วเข้า
ใจเย็นๆครับอย่าไปยุ่งครับ
ไม่ได้เป็นอะไร สุดาไม่ได้ป่วยเธอจะหายได้ก็ต่อเมื่อได้ไปที่อาสมเกรละ
ใจเย็นๆครับ รีบเข็นเธอไปเร็วๆเข้าเร็วๆเร็วๆ
ได้โปรดเชื่อที่ฉันพูดเถอะค่ะได้โปรดฟังที่ฉันพูดด้วยเถอะได้โปรดสุดาไม่ได้เป็นอะไรนิตินได้โปรดฟังฉันเถอะนิตินรักษาเธอแบบนั้นเธอไม่หายหรอกนะ
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นครับ
หมอครับ หมอคิดว่าวิธีนี้เหมาะกับเธอจริงๆเหรอ
หมายความว่ายังไง
หมอยังจำผู้ป่วยรายล่าสุดได้ไหมครับ จำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณอยากจะพูดอะไรเนี่ย
การิมซูเลมานคือผู้ป่วยรายล่าสุดที่เราใช้วิธี shock therapy เขาล่วงละเมิดเด็กๆและได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับ เรารักษาเขาด้วยการช็อต และเพราะว่าเราเลือกใช้ shock therapy กับเขาการช็อตไฟฟ้า มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย
ดร.มิฮี ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ การลิมไม่ได้ตายด้วยการรักษาด้วยวิธีนี้เขาตายตามธรรมชาติผลการชันสูตรก็บอกแบบนั้น เตรียมการรักษาให้พร้อมเราจะใช้วิธีช็อกเธอเราจะช็อตอ่อนๆก่อน
มีปัญหาอะไรครับหมอ
ไม่มีอะไรค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีเราแค่ช็อตไฟอ่อนๆรอข้างนอกได้เลยค่ะ
ได้ครับหมอ นี่ จับไว้
ทุย
ว่าไงหมอ หมอสบายดีไหม ดูสิ ดูตอนนี้สิ หมอก็ยังทำเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลย ดูสิ หมอก็ยังไม่เลิกช็อตสมองของผู้ป่วยด้วยไฟฟ้าอีกเหรอฮะ ว่าไงหมอ หมอเคยช็อตผม จำได้หรือยัง ว่าหมอเคยช็อตผมแบบนี้และผมก็ต้องตายเพราะมัน หมอลองนึกดูดีๆสิ จำได้หรือยังล่ะ ผมการิมซูเลมาน จำได้ไหม <laughs> ในที่สุดฉันก็ได้กลับมาฉันก็ได้กลับมาแล้ว ฉันจะไปแก้แค้นผู้หญิงคนนั้น เธอเป็นคนไปแจ้งตำรวจเธอทำลายชีวิตของฉันฉันสาบานเลยว่าถ้าหากได้เจอหน้าของเธออีกครั้งแล้วก็ ฉันจะให้บทเรียนกับเธออย่างสาสม ขอสาบานต่อพระผู้เป็นเจ้า ว่าฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้เด็ดขาด ฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้
จับเธอไว้ จับเธอ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย นี่สุดา สุดาสุดาอยู่เดี๋ยวนี้นะตั้งสติหน่อยสิสุดา
ไม่
สุดา
ตั้งสติอย่างนั้นเหรอฉันมีสติอยู่ฟังนะอย่าได้บังอาจมายุ่งกับฉันไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะจัดการนายซะไปให้พ้นเลย
คือหมอครับสุดานะเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่นิตินหมอคิดว่าหมอคิดผิดนะ
หมายความว่าไง
หมอคิดว่าที่มาทูพูดเป็นความจริง สุดามีท่าทางเหมือนกาลิมโซเลมานที่สำคัญเขาตายไปแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงกัน
นี่หมอจะบอกว่ามีวิญญาณเข้าสิงร่างของสุดาอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ เราต้องพาเธอไปหามาทู เป็นวิธีเดียวที่จะรักษาเธอได้
แล้วนี่สุดาหายไปไหนอ่ะ
หมอรู้ว่าการิมจะไปที่ไหนนะ ตามหมอมา
รีบไปเถอะครับ
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 ก่อนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไปโกวันดี้
คุณตำรวจคะ ฉันหมอปราติชาพูดสายค่ะฉันมีเรื่องด่วน
ฮะ นี่
ผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหน กล้าดียังไงถึงบอกชื่อฉันกับตำรวจ ทำไมถึงได้ไปแจ้งความกับตำรวจ ดูสิคราวนี้ใครหน้าไหนจะมาช่วยเธอดูสิคราวนี้ใครจะมาช่วยเธอ
ปล่อยเธอนะปล่อยเธอปล่อยเธอนะ
มานี่ มากับฉันหลีกไป
ปล่อยเธอสิปล่อยเธอนี่จะพาเธอไปไหนฮะเดี๋ยวปล่อยเธอนะ
มากับฉัน
ว่าไงครับหมอนี่คนไข้หนีอีกแล้วเหรอครับเนี่ยทำไมถึงเลิกกันแบบนี้ไม่ทราบครับ
เรื่องมันซับซ้อนกว่านั้นคุณสารวัตรฉันจะอธิบายให้ฟัง นี่ไม่ใช่เรื่องของคนไข้โรคจิตแต่เป็นคนถูกผีสิงค่ะ
ว่ายังไงนะครับ
มีวิญญาณสิงร่างของคนไข้ที่ฉันกำลังรักษาอยู่เรื่องที่เกิดเธอไม่ได้เป็นคนทำวิญญาณที่สิงเธอเป็นคนทำค่ะ
นี่ ผมไม่ขำนะครับหมอผมไม่ได้มีเวลาว่างมาฟังเรื่องไร้สาระแบบนี้นะ
จำกาลิมสุเลมานได้ใช่ไหมคะ เขากลับมาแล้ว เขากลับมาจริงๆได้โปรดเชื่อฉันเถอะค่ะคุณตำรวจ
โอ้ นี่ หมอกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
ได้โปรดอย่าทำร้ายคนไข้ของฉัน ฉันขอร้องอย่าทำร้ายคนไข้ของฉัน
สารวัตรครับ เราเจอบ้านผู้หญิงแล้วครับ และเธออยู่ที่นั่น
หมายความว่ายังไงอ่ะ
สารวัตรครับสารวัตรช่วยผมด้วยการิมพาตัวลูกสาวผมไปนะครับ
ว่าไงนะรู้ไหมเขาไปทางไหนอ่ะฮะ
รู้ครับไปทางนั้นนะครับ
รีบไปเร็วไป
เดี๋ยวสารวัตรครับ ผมขอร้องแล้วครับอย่าทำร้ายเธอนะครับ
ผมจะพยายามเต็มที่แต่ที่สำคัญคือชีวิตผู้หญิงคนนั้นนะคุณรีบไปเร็วเข้า
วันนี้คนทั้งโลกจะได้เห็นว่าฉันจะทำยังไงกับเธอ โลกนี้จะไม่มีวันลืมชื่อของการิมสุเลมานเด็ดขาด นี่ อย่าเข้ามานะ ไม่อย่างนั้นฉันจะเฉือนคอหอยผู้หญิงคนนี้ซะ
สุดานี่คุณจำผมได้ไหมผมที่ตินสามีคุณไง ฟังนะ วิญญาณร้ายกำลังเข้าสิงคุณอยู่ คุณจะต้องต่อสู้กับมันนะ สุดาคิดถึงลูกชายของเราสิคุณต้องสู้กับวิญญาณร้ายนะเพื่อลูกชายของเรา คุณต้องขับไล่มันขับไล่มันออกจากร่างคุณสุดาคุณต้องสู้กับมัน
นิติน นิติน
ใช่สุดาพูดกับผมสิ ตั้งสติไว้กลับมาสุดากลับมา
นี่นายเรียกใครให้กลับมา เมียของนายเธอไปแล้วและตอนนี้ ฉันจะให้บทเรียนกับผู้หญิงคนนี้ซะ บทเรียนที่เธอจะไม่มีวันลืม
นี่คุณ พยายามชวนคุยต่อก่อนแล้วเข้า
การิม การิมหยุดก่อน คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด สุดา คิดถึงลูก คิดถึงลูกของเรา มาทูเคยบอกกับคุณให้สู้กับมัน คุณต้องสู้กับมันนะสุดา สุดาคุณต้องสู้กับมันเนี่ยสู้สิสู้กับมันสุดา
นิติน ฉันทำผิดไปแล้วนิตินนิติน
ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเถอะสุดาผมอยู่ข้างคุณ ผมอยู่กับคุณแล้ว คุณต้องต่อสู้กับวิญญาณร้ายแล้วกลับมาหาผมนะสุดา
ฉันขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย และอย่าพยายามมาหยุดฉัน ไม่อย่างนั้นฉันจะฆ่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเดี๋ยวนี้เลย
นิตินช่วยฉันด้วยนิตินปล่อยฉันนะบอกให้ปล่อยไง
จำไว้ไม่มีใครช่วยเธอได้หรอกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ปล่อยฉันปล่อยฉันสิปล่อยฉันปล่อยฉันนะปล่อยฉันไม่มีใครช่วยเธอได้หรอกเฮีย
อย่านะสุดา สุดา กระสุนยิงเข้าที่มือของสุดา แผลของเธอไม่ร้ายแรง และหายเป็นปกติ แต่ปัญหาของเธอก็คือ การถูกวิญญาณสิงร่างเน่ะ มันยังไม่ได้รับการรักษา หมอและผมจึงตัดสินใจ ไปหามาทู และตัดสินใจไปยังอาสมในรัฐเกระ เธอไปที่นั่น เพื่อรับการรักษาจากนักบวช นักบวชได้สอนเธอให้รู้จักควบคุมพลัง และใช้มันอย่างชาญฉลาด
วินูซันเดลผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหนือธรรมชาติกล่าวว่า มีอาการทางจิตจำนวนมากที่มีอาการคล้ายคลึงกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ สุดาถูกวิญญาณสิงร่างขณะที่แพทย์วินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคหลายบุคลิก เพราะทั้งสองกรณีนี้จะมีอาการที่เหมือนกันมากเลยทีเดียวนั่นคือบุคลิกเปลี่ยนไปจากเดิมบางทีมีสองบุคลิกหรืออาจจะมีวิญญาณสิงสู่อยู่มากกว่านั้นพวกเขาต้องพยายามต่อสู้กับวิญญาณที่เข้ามาสิงร่าง คนเราสามารถป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกสิงร่างได้ด้วยการพยายามอย่าติดต่อกับวิญญาณด้วยวิธีการใดๆก็ตามและจงพยายามอยู่ให้ห่างไกลจากพลังเหนือธรรมชาติเท่าที่ตัวเองจะทำได้มิฉะนั้นสิ่งแปลกปลอมจะเข้ามาสู่ร่างกายของคุณได้อย่างง่ายดายที่สุด เราเตือนคุณแล้ว